ซีรีส์คำนวณบำนาญชราภาพหัวข้อ topic วันนี้ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาทคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับฝาก แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตราสาม สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี หกสิบเก้า เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือช่วงต้นปี สี่สอง ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสี่สอง เท่ากับณปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับเมื่อคุณจะได้ก็ต่อคุณจะได้บำนาญก็ต่อเมื่อคุณจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปโดยจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับหรือปรับเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะครับของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนนะครับก็คือทุกหนึ่งปีที่ จ่ายเพิ่มขึ้นมามันก็จะได้รับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เพิ่มมากขึ้นไปดูวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่าส่งเงินสมทบประกันสังคม สามสิบห้า ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการคิดนะผมก็จะหาส่วนต่างก่อนหรือหาจำนวนปีที่เกินมานั่นแหละ สามสิบห้า ปีนะสมมุติ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมาส่วนที่เกินมานะครับอย่างที่สูตรบอกก็คือได้เพิ่มนะครับทุก สิบสอง เดือนได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ ปีเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็น หกพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทเป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสอง พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนที่เกินนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอด ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนที่เกินนะครับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง ต่อมานะครับ ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ เพราะ สิบห้า ปีมันไปลบ สิบห้า ไม่ได้อยู่แล้ว มันได้ศูนย์นะครับ เพราะนั้นก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ก็เท่ากับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อันนี้คือตารางในกรณีจำนวนปีส่งจำนวนปีอื่นๆบ้างนะครับ ก็จะได้ตามตารางนี้เลยนะครับ ใครส่งจำนวนปีเท่าไหนนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ ส่ง สิบหก ปีได้ สองพันเจ็ดร้อย ยี่สิบแปด บาทอย่างเงี้ยนะครับ ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท นะครับ ก็สามารถที่จะเทียบเคียงแล้วก็ลองไปฝึกคำนวณเองได้นะครับ โดยเอาฐานเงินสมทบของคุณนั่นแหละนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เพราะว่าประกันสังคมนะครับ ฐานเงินสมทบนะครับ เขาจะยึด เงินเดือนคุณนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ต่อให้คุณเงินเดือน สองแสน สามแสน เขาใช้ฐานแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้น ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว